พูดคุยกันนะคะกับคุณสมนึก จันทร์รัสมีจากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยพี่มาร์คสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อเช้าแอบลุ้นนะพี่มาร์คไม่อยากให้หลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แอบจะหลุดลงมาแป๊บหนึ่งแล้ว <laughs> เรารีบดึงกลับได้ บ่ายนี้ลุ้นยังไงดีครับภูมิภาคเขาบวกนะเนี่ย
อ่ะเราตีความกันก่อนนะครับเอ่อ เอ่อปกติเวลาก่อนจะเข้าภาพเราต้องต้องเห็นภาพใหญ่ก่อนนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับเรายังคงตีภาพใหญ่เป็นภาพเดิมนะครับว่าตลาดในลักษณะการปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก เก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยยังเป็นภาพการ rebound ระยะสั้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เกณฑ์ในการวัดตัวเลขฟีโบเนี่ยสิ่งที่ต้องเห็นตัวเลขแล้วต้องไปยืนด้วยคือตำแหน่งที่เกิดจาก หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งณเวลานี้ยังไม่มีเรามีตำแหน่งสูงสุดแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ดังนั้นสถานะของการมองภาพตรงเนี้ยยังเป็นลักษณะของการ rebound ทางเทคนิคในโครงสร้างที่ใหญ่แค่นั้นเองนะครับทีนี้มาดูภาพของการถอยหลังนะครับจากระดับที่หนึ่งสี่ห้าศูนย์ลงมาเนี่ยตอนที่ลงมาถ้าเราใช้เกณฑ์แบบวิธีการใช้ตัวเลขฟิโบนัชชีเหมือนกันเนี่ยสิ่งที่เราวัดว่าจะมีการย่อตัวเนี่ยถ้าย่อตัวประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวเลขที่จะลงมาก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็คือตัวเลขที่เราเก็บไว้ในใจว่าถ้าเกิดเราจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเพื่อจะยืนยันว่าตำแหน่งตลาดจะไปตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ไปตำแหน่ง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยที่ต้องมีการย่อตัวมาหนึ่งครั้งนะครับลักษณะการย่อตัวก็จะเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ตรงนี้นะครับงั้นในภาพรวมก็คือว่ายังยังคงให้น้ำหนักที่ตลาดนั้นยังมีคงมีโอกาสที่จะลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ที่เราเคยไปทดสอบครั้งที่แล้วนะครับงั้นตำแหน่งนี้ยังไม่ได้หายไปไหนทีนี้กลับมาดูภาพระยะสั้นนะครับ เมื่อกี้จอยพูดถึงเรื่องที่ใหม่พูดถึงหนึ่งสามหกศูนย์ถ้าเราตีความในหนึ่งสามหกศูนย์เนี่ยเราจะใช้โครงสร้างที่เล็กลงถ้าจะให้เสียให้เห็นภาพชัดเจนคือกราฟรายสามสิบนาทีจะชัดเจนนะครับก็คือเราวัดว่าตอนที่เขาขึ้นมาจากระดับใกล้ๆ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยขึ้นมาที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เนี่ยถ้า retest สามสิบแปดจุดสอง ก็ตก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ โดยประมาณนะครับซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขหนึ่งสามหกศูนย์ก็เลยกลายเป็นตัวเลขสำคัญแต่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่เราจะใช้ยืนยันถึงการที่จะตลาดระยะสั้นน่าน่าจะมีเสน่ห์หรือน่าสนใจไหมเนี่ยก็ต้องใช้คู่กับค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับก็คือถ้ายืนเนี่ยค่าเฉลี่ยสิบวันณวันนี้คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็แสดงว่าสมมุติว่าเรายอมให้หลุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ที่เป็นตัวเลขเอ่อ สามสิบแปดจุดสอง ที่เป็น retracement เนี่ยก็แสดงว่าเรามีหนึ่งสามห้าศูนย์เป็นตัวเลขที่ใช้รองรับในเรื่องการที่จะทำให้ตลาด ในระยะถัดไปอันใกล้เป็นภาพบวกได้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือการตีความก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะตีความจากภาพนี้เราจะใช้ตัวเลขหนึ่งสามห้าศูนย์ที่ตลาดณเวลานี้มีโอกาสลงมาทดสอบได้มากที่สุดนะครับที่จะเป็นตัวเลขที่จะทำให้ตลาดมีโอกาสที่จะหมุนกลับและมีการ rebound กลับคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าทำไมที่หนึ่งสามหกศูนย์ หนึ่งสามห้าศูนย์จะกลายเป็นตัวเลขที่เราจะใช้ในเรื่องการเอ่อเป็นทั้งฟิลเตอร์เป็นทั้งแนวรับนะครับ หมายถึงว่าถ้าเจอจะคนที่มีซื้ออยู่แล้วก็คือจะกลายเป็นฟิลเตอร์ทันทีว่าถ้ารั่วลงไปหรือไม่หลุดลงไปเนี่ยในตำแหน่งที่ต่ำกว่าหนึ่งสามหกศูนย์หรือหนึ่งสามห้าศูนย์จะเป็นตัวเลขสุดท้ายเนี่ยก็แสดงว่าตลาดระยะสั้นจะยังคงดีอยู่นะครับแต่ถ้านี้หลุดลงไปสถานะเมื่อกี้เมื่อกี้เราตั้งไว้ละโอกาสที่จะลงมา หนึ่งพันสามร้อย โอกาสที่จะหลุด หนึ่งพันสามร้อย ก็ยังเป็นภาพที่มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นทันทีที่ตลาดนั้นลงไปหลุดจากขั้นเก้าสิบวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่บอกเอาไว้งั้นในภาพระยะสั้นนะครับถ้าเราพูดถึงการอ่อนตัวอันนี้คือภาพชัดเจนน้อยที่สุดก็คือหนึ่งสามห้าศูนย์ที่เรามีโอกาสลงมาทดสอบเพื่อจะทำให้ตลาดนั้นในระยะถัดไปดูดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาไม่อยู่ก็แสดงว่าก็ต้องตั้งหลักในตำแหน่งที่ลึกลงไปเรื่อยๆครับว่าก็คือใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย หรือต่ำกว่าครับ
อืมเพราะว่าโครงสร้างใหญ่ยังคลุมโครงสร้างย่อยอยู่นะคะ นี่คือที่มาของตัวเลข
ใช่ครับ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ที่พี่ใหม่บอกว่าปรึกษากับพี่มาร์คแล้วว่าขอตัวเลขนี้อย่าหลุดนะคะ
อ่ะอันนี้ก็คือตัวเลขที่เราจะใช้คือบางทีในการซื้ออ่อนตัวเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่ค่อนข้างเยอะงั้นในบทสรุปของคนที่เล่นง่ายๆนะครับว่าตลาดไปทางทิศไหนแล้วก็เฮไปตามทิศนั้นงั้นถ้าเราสนใจหุ้นที่เป็นขาขึ้นเราก็จะสังเกตว่าเรามักจะแนะนำว่าให้ follow buy ตามค่าบวกเลยคือ
อืม
อันนั้นจะทำให้ภาพที่ไม่ติดลบมาเกิดขึ้นนะครับคือหมายถึงภาพลบไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าทันทีที่ติดลบเนี่ยก็ต้องมาประเมินใหม่ว่าตำแหน่งไหนที่ทำให้โครงสร้างมันไม่เสียหายนะครับซึ่งในที่นี้เรามักจะใช้ค่าเฉลี่ยสิบวันว่าถ้าคุณจะเล่นสั้นๆยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่ให้น้ำหนักมากที่สุดก็คืออย่าหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันดีที่สุดเพราะถ้าเกิดหลุดมาปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องยาวครับ
ค่ะ ในทางกลับกันถ้าเราใช้ time frame เดียวกัน เราจะเจอที่ตัวเลข หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะพี่มาร์ค ถ้าเราผ่านตรงนั้นไปได้ภาพของความสบายใจจะเกิดขึ้นนะคะ
คือถ้ามองในแง่ของตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับหมายถึงว่าตัวตัวนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกแต่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าเขาเอ่อรู้ตลาดแบบเนี้ยที่มันไม่มีทิศทางที่ชัดเจนหมายถึงช่วงช่วงนี้จะเป็นช่วงสัปดาห์เนี้ยจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ตลาดเหมือนจะ sideway ก็แสดงว่าในช่วงที่ sideway เนี่ยบางทีก็ต้องกลับมาดูตัวเลขสองตัวประกบกันไปด้วยนะครับคือดูทั้งข้างบนว่าไปได้ไหมดูข้างล่างว่าหลุดมาไหมซึ่งถ้าเกิดว่าในลักษณะของของการมองภาพแบบนี้จะทำให้เราเห็นว่าช่วงสั้นติดอัดก็จริงแต่ว่ามันมีภาพซ้อนกันไปซ้อนกันมาตอนนี้เราเอาภาพบวกซ้อนไปในในเงื่อนไขว่าถ้าจะ rebound ก็ยังหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดมาก็ให้นับภาพนะเป็นการย่อตัวแล้วสร้างฐานนะครับซึ่งฐานในที่นี้ก็จะมีภาพที่เราเกิดเอาไว้ว่ามันสามารถลงได้ลึกถึงตำแหน่งที่หลุด หนึ่งพันสามร้อย ได้ด้วยครับ
อืม ย่อได้แต่ห้ามลึกย้ำเหมือนเดิม <laughs> คือย่อได้อย่าแล้วอย่าลึกแล้วที่สำคัญคือต้องรีบดีดกลับด้วย ตัวเลขสำคัญอยู่ในใจไว้เลยนะคะสำหรับเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะเพราะถ้าหลุดปุ๊บให้ดูโครงสร้างทางด้าน
ใช่ครับ
ขวามือเลย ที่เป็นโครงสร้างรายสัปดาห์ ตัวเลข ด้านล่างก็จะรออยู่เหมือนกันนะคะ
คือคือการดู
ถ้าภาพเป็นแบบ ค่ะ
ใช่ครับคือคือการดูภาพโครงสร้างที่เราดูภาพรายสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นตัวตอกย้ำไงว่าไอ้ที่ผ่านมาเรากำลังเจออะไรอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราให้น้ำหนักว่าว่าตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยมันยังมีเงื่อนไขที่ยังไม่ครบองค์ประกอบ เพราะว่ามันจะขึ้นมาได้เยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่สามารถขึ้นไปแตะที่ตำแหน่งสองในสามหรือ หกจุดแปด ได้เนี่ยการให้น้ำหนักเป็นขาขึ้นทันทีเนี่ยเราจะทำให้เราเราเหมือน เหมือนเราเข้าข้างหรือไบแอสในส่วนที่เราจะเล่นในในภาพที่มันมีความเสี่ยงอยู่นะครับงั้นภาพของรายสัปดาห์ก็จะเป็นตัวตอกย้ำว่าเราควรจะมาเล่นสั้นในภาพซ้ายมือก็คือภาพกราฟรายวันด้วยวิธีการเล่นแบบไหนอย่างภาพเนี้ยบอกภาพใหญ่ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์งั้นภาพเล็กก็คือต้องรักษาสถานะที่ความเป็นบวก ที่จะทำให้ตัวสัญญาณไม่เสียเพราะทันทีที่เสียภาพใหญ่จะเป็นตัวกดให้ให้ตัวภาพระยะสั้นเสียหายได้ด้วยครับ
อืมค่ะ ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด พี่มาร์คเราเห็นเราเห็น สิบ จุดอยู่ไกลๆ ที่จะลงมาที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ กลยุทธ์ทำยังไงพี่มาร์ค ก็ยังต้อง follow buy ตามค่าบวกอยู่ดีไม่ว่าสภาพตลาดจะเป็นยังไงนะคะ
คือ ถูกครับคือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดคนที่เล่นเทคนิคเนี่ย ปกติเวลาเลือกหุ้นเราจะเลือกหุ้นที่มีโครงสร้างที่ดีอยู่แล้วเพราะงั้นไม่ว่าจะวิธีการไหนก็แล้วแต่ตลาดจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ตลาดลงก็จะมีหุ้นบวกต่อให้ตลาดขึ้นก็จะมีหุ้นลงถูกไหมฮะงั้นเราพยายามยึดค่าของตัวที่เราเลือกหุ้นคือคือเราจะอยู่ในข่ายของการเลือกหุ้นได้ทุกตัวเพราะเราจะไม่ได้สนใจในรายละเอียดปลีกย่อยอย่างเช่นคือรายละเอียดใหญ่อะแต่ว่ามันเป็นปลีกย่อยของเทคนิคก็คือว่า หุ้นดีของเทคนิคเราก็บอกแล้วต้องมีสัญญาณดีอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดหุ้นดีของพื้นฐานต้องมีพื้นฐานดีแต่ถ้าเราเราก็เจอหลายตัวที่อยู่ที่พื้นและอยู่ที่ฐานไม่ไปไหนเลย
อืม
งั้นเราก็จะไม่เล่นหุ้นพวกนี้อยู่แล้วงั้นเกณฑ์ในการเล่นก็ต้องแยกกันว่าถ้าคุณเล่นเพียวเทคนิคเนี่ยสิ่งที่จะต้องตอบโจทย์ข้อหนึ่งก็คือว่าทำยังไงก็ได้หาหุ้นที่เป็นบวกซึ่งณเวลานี้ต่อให้ตลาดผันผวนแบบนี้ก็ยังมีหุ้นที่มีโครงสร้างเป็นบวกอยู่เพียงแต่ว่าถ้าคุณเลือกบวกในบวกอย่างที่เราเคยแนะนำคุณต้องไม่กลัวราคาหุ้นที่แพง
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดบวกในลบอย่าลืมว่าบวกในลบมันแปลว่า rebound นะก็แปลว่าใน rebound ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้น้อยแล้วถอยหลังได้เยอะด้วยนะครับนั้นมันก็อยู่ในเกณฑ์ว่าถ้าคุณเลือกบวกในบวกบวกในลบมันต้องมาบวกอยู่ดีก็คือต้องต้องแพงไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ งั้นมาดูบวกในบวกวันนี้มีตัวอย่างไหมคะพี่มาร์ค
คือจริงๆก็จะเป็นตัวที่เราเคยเกริ่นไปในสองสัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับเอาโครงสร้างก่อนก็คือตัวคอมเซเว่นเราไม่ได้นำหุ้นตัวนี้นะครับแต่เราจะบอกว่าโครงสร้างแบบนี้ก็คือหุ้นที่มีสัญญาณที่เป็นบวกซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาหุ้นยังอยู่เป็นป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณสามสิบ
อืม
นะครับวันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใช้สูตรตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือการเจาะ high และมี new high แสดงสัปดาห์ที่แล้วเราก็เล่นได้ละ อ่านี่คือภาพงั้นสัปดาห์ที่ต่อเนื่องจากจากจากตรงนั้นนะครับก็คือจะเห็นว่าในภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยรูปแบบของตัวกราฟตามโครงสร้างมันทำ new high ก็คือทำ all time high อยู่ ถามว่าไปต่อได้ไหมคำตอบคือไปต่อได้แต่ว่าอย่าลืมว่าแต้มต่อเราลดลงเพราะว่าด้วยรูปแบบการปรับตัวที่มีลักษณะของการขึ้นขึ้นแบบเนี้ยแสดงว่าคนที่มีต้นทุนต่ำกว่าเรา ยังเหลืออยู่เอ่อยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะก็แปลว่าถ้าเราจะเล่นสั้นแม้ว่าโครงสร้างจะเป็นแบบนี้ก็ต้องรับบังคับราคาหุ้นที่ซื้อตรงนี้เลยคือการถอยหลังของหุ้นแบบนี้แปลว่าถอยหลังแล้วพักฐานได้ลึกๆได้นะครับงั้นเราก็จะใช้เกณฑ์ว่าถ้าคุณทะลุจากสามสิบก็แปลว่าตัวสามสิบจะเป็นตัวบอกว่าถ้าถอยซื้อไปค่าบวกที่ราคาสามสิบสามบาทห้าสิบแล้วคุณถอยหลังหลุดสามสิบหรือสามสิบลงมาเนี่ยแปลว่าราคานั้นไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ได้โครงสร้างที่เป็นขาขึ้นจะต้องมีการพักฐานแล้วก็แสดงว่า stop loss ทันทีที่หลุดสามสิบอันนี้ก็คือตัวบังคับการเล่นแบบ ดูภาพที่เป็นโครงสร้างนะครับงั้นคอมเซเว่นคือตัวหนึ่งที่มีโครงสร้างแบบนี้ที่เป็นบวกในบวกอยู่ถามว่าถ้าเกิดวันนี้จะแนะนำหุ้นนะครับคำตอบก็คือเปลี่ยนตัวนะครับถามว่าเปลี่ยนตัวแล้วยังมีความเสียเขาเรียกมีความเสี่ยงไหมบอกบอกว่ามีนะครับตัวนี้ก็คือตัวตัว Inset นะครับในในเงื่อนเงื่อนไขก็คือว่าถ้าเราดูในภาพของ ต้นสัปดาห์นะครับก็จะมีการลักษณะการ sideway วันนี้มีโอกาสทะลุขึ้นนะครับมองในโครงสร้างเนี้ยการไปต่อของราคาหุ้นไปได้ลักษณะคล้ายๆกับตัวคอมเซเว่นแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงการวัด target นะครับถ้าเราบอกว่าใช้เงื่อนไขแบบเหมือนเราใช้เล่น wave wave สี่ wave ห้า wave wave สาม wave ห้า คำตอบก็คือว่าถ้าคุณมองเฉพาะตรงนั้นน่ะถ้า wave ห้าของหุ้นตัวนี้น่าจะตกประมาณสักใกล้ๆสี่บาทงั้นถ้าคุณกดราคาหุ้นให้ลงมาเล่นแค่ wave สามก็อยู่ระหว่าง สามจุดหก บวกลบไม่เกิน สามจุดแปด อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่มีลักษณะของการ follow buy จากจากภาพตรงนี้ได้ก็คือ ซื้อหุ้นที่แพงแล้วจะมีโอกาสแพงกว่านะครับแต่อย่าลืมทุกอย่างจะถูกถูกโยงไปได้ข้อเดียวถ้าไหลลงมาแล้วหลุดค่าเจ็ดสิบวันให้เลิกไว้ก่อนครับ
อืมค่ะ อันนี้คือบวกในบวกร้อนแรงจริงทั้งสองตัวเลยเนี่ย แล้วมีบวกในลบไหมคะ
บวกในลบก็มีแต่ว่าวันนี้บวกในลบเนี่ยจะมีหลายตัวที่สัญญาณจะเริ่มเพี้ยนนะครับแต่เราเอาว่าตัวไหนที่ยังมีสถานะเป็นบวกในช่วงครึ่งเช้าวันนี้นะครับ
อ่าพอเป็นตัวอย่างพอเป็นตัวอย่าง
ก็คือตัว อ่าเป็น บี ดี เอ็ม เอส ครับ
บี ดี เอ็ม เอส
นะฮะ คือคือในแง่ของของโครงสร้างเนี่ยแน่นอนนะครับถ้าเรามองในแง่ของภาพใหญ่ก็คือการ rebound ในในโครงสร้าง ที่ที่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะหักข้ามนี้ไปได้เนี่ยตัวเลขของราคาหุ้นตัว บี ดี เอ็ม เอส ต้องไปเกินยี่สิบหกหรืออย่างน้อยเห็นยี่สิบหกซึ่งณวันนี้ยังไม่เห็นอยู่นะครับงั้นเราจะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นในลักษณะของการเล่นภาพระยะสั้นหรือการ rebound เนี่ยตอนนี้เขาเห็นราคาหุ้นที่ sideway แล้วก็ยัง เกี่ยวค่าเฉลี่ยสิบวันไว้ได้นะครับงั้นในตัวเนี้ยถ้าเราดูวิธีการของเขาเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไป ใน high ใกล้ๆ high เดิมที่ ยี่สิบสามจุดห้า แล้วก็มี new high ประมาณ ยี่สิบสี่ จากภาพแบบนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าตัวนี้อยู่ในบวกบวกเอ่อบวกในลบก็แปลว่ายึดเหมือนกันนะครับก็คือเกณฑ์ราคาหุ้นปัจจุบันนะครับมีตัว stop loss ที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ใช้ราคาหุ้นถ้าเกิดว่าใครไม่ใจไม่แข็งพอก็ขาย high เดิม ยี่สิบสามจุดห้า นะครับใครใจแข็งพอก็ ยี่สิบสี่ นะครับบนเงื่อนไขว่าเมื่อหลุด ยี่สิบสองจุดห้า คุณจะได้สองราคานี้ครับ
อืม อันนี้ อันนี้คือ ยืนแต่โหต้องบอกว่า บี ดี เอ็ม เอส เขาแข็งแกร่งนะคะพี่มาเพราะวันที่เขาลงแท่งแดงๆเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันยังยังค้ำได้อยู่อ่ะ
ใช่คือคืออันนี้อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าเราสมมติเรายึดเกณฑ์ตลอดมาว่าเราซื้อหุ้นในราคาแพงเราจะทิ้งหุ้นทุกครั้งที่หลุดค่าเฉลี่ยสิบวันสังเกตว่าในในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์เลยไม่หลุดเลยก็แสดงว่าเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราดูราคาตลอดเวลาเราก็จะมีความเสียวซ่อนอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน
ไม่หลุดเลย ถ้าเราดูราคาตลอดเวลาเนี่ยแท่งแดงแท่งแดงพี่มาร์คเราอาจจะทนไม่ไหวเนาะ
ผมว่าก็มีคนออกตรงนั้นแหละแล้วแล้วก็จะบอกกับตัวเองว่าทำไมขายหมูอีกแล้วหรือทำไมฉันต้องขายแล้วทุกครั้งทุกครั้งที่ฉันขายราคาหุ้นมักจะเด้งตลอดเวลาเลยอันนี้ก็จะเป็นเป็นเงื่อนไขอยู่ที่ว่าบางทีมันก็ต้องใช้บางอย่างที่เป็นตัวบอกให้เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วค่อยทำนะครับเพราะว่าอารมณ์ของเรานะมักจะแกว่งตามราคาที่เราเห็นในรายวันอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่ภาพโดยรวมโครงสร้างโดยรวมคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าโหก็มันขึ้นมาจากแถวแถวสิบห้าบาทนะขึ้นมาตั้งแถวยี่สิบสามโครงสร้างเปลี่ยนไหมยังไม่เปลี่ยนตราบใดที่ยังไม่ได้ทะลุยี่สิบหกบาทนะคะ
คืออันนั้นคือตัวที่บอกเราแต่อย่าลืมนะฮะถ้าเราเราไล่สเกลของภาพที่เป็นจริงๆรายสัปดาห์มันอาจจะมีภาพที่มามาไม่ครบลองลองเอาสเกลมันเอาสเกลมันใส่เข้าไปก็คือรายเดือนเนี่ยเห็นว่าตอนถอยลงมาสิบห้าบาทมันถอยมาแค่เกินสองในสามไอ้หนึ่งในสามนิดหน่อยเองถ้าลงมาสองในสามตัวเลขเล็กกว่านั้นอีก
รายเดือน
งั้นเป็นตัวบอกเราอย่างหนึ่งไงว่าทำไมเราถึงบอกว่าหุ้นตัวนี้จะเป็นภาพที่ของการที่จะเป็นภาพ rebound เพราะว่าถ้าคุณลงมาตำแหน่งนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ซ่อนอยู่ตามโครงสร้างคือคือเรามักจะพูดข้อหนึ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือถ้าคุณลงแบบ V shape คุณมี rebound แต่ rebound เสร็จแล้วคุณต้องลงมาอีกครั้งหนึ่งคือคำว่า rebound มันใช้แทนภาพหนึ่งก็คือคุณจะเห็นภาพการขึ้นเป็นการชั่วคราวแล้วลงมาในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเดิมนะครับถึงใช้คำว่า rebound นะครับถ้าบอกว่าขึ้นก็คือขึ้นไปเลยก็คือคุณจะไม่เห็นตำแหน่งที่ต่ำนะนะครับงั้นในภาพรวมก็คือถ้าคุณใช้คำ
ค่ะ
rebound ว่าอย่าลืมเด้งจากตำแหน่งไหนนะตำแหน่งนั้นจะมีโอกาสต่ำกว่าครับ
อืมอ่ะอันนี้อันนี้ดูทั้งตัวอย่างไปแล้วคุณผู้ชมลองลอง กลับไปดูในหุ้นที่คุณผู้ชมมีอยู่ด้วยนะคะพยายามให้พี่มาอธิบายให้ให้เห็นภาพแล้วกันนะคะจะได้ดูเป็นตัวอย่างด้วยมาดูที่คำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาเพิ่มเติมบ้าง อาร์ บี เอฟ จบแล้วหรือยัง อาร์ บี เอฟ
เอ่อเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง เอาว่าโครงสร้างก่อนโครงสร้างยังไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในในรูปแบบของของหุ้นตัว อาร์ บี เอฟ น่ะสิ่งที่เป็นอุปสรรคคือการขึ้นแรงของเขาเขาขึ้นแรงมากนะครับซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นลักษณะแบบนี้โดยประกอบกับไอซ์ใส่เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาสร้างสัญญาณ overbought ที่มีดีกรีที่เข้มข้นและมีโอกาสที่จะพักฐานได้อยู่แล้วนะครับถ้าคุณทอนกราฟเป็นรายสามสิบนาทีคุณจะเห็นสัญญาณ divergence ด้วย ก็แปลว่าในภาพแบบนี้แปลว่าในตัวเขาเองเนี่ยในเรื่องของการอ่อนตัวลงหรือพักฐานเนี่ยมีคู่กับเรื่องการเปลี่ยนเทรนด้วยแต่ว่าเราจะตีความเรื่องการอ่อนตัวพักฐานก่อนดังนั้นการอ่อนตัวพักฐานสิ่งที่เราจะใช้น้ำหนักก็คือว่าการย่อตัวของราคาหุ้นต้องถอยให้น้อยที่สุดไปก่อน เขาแบบว่ายึดหลักก็คือลงมาแค่หนึ่งในสามดีที่สุดก็คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือหมายถึงว่าไม่ต่ำกว่าได้ยิ่งดีนะครับงั้นเกณฑ์ในการดูก็คือว่าหนึ่งถ้าคุณยอมให้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณแปดบาทแต่ว่าเกณฑ์ในการเล่นสั้นของเราเราอย่าลืมว่าเราใช้ค่าเฉลี่ยสิบวันนะฮะงั้นตัวเลขมันสูงกว่าก็คือประมาณเก้าบาทก็แสดงว่าการถอยราคาหุ้นเนี่ยถ้าถอยลงมาไม่หลุดเก้าบาทยังนับให้ราคาหุ้นตัวนี้ตามโครงสร้างดีกว่าทำ new high ที่มากกว่า สิบเอ็ดจุดสอง ได้ครับก็แสดงว่าในเงื่อนไขเขาพักฐานระยะสั้นนะครับบนเงื่อนไขไม่หลุดเก้าบาทครับ
พี่มาร์คในในหุ้นที่มันร้อนแรงมากๆอย่าง อาร์ บี เอฟ เนี้ยเราต้องปรับให้เป็น time frame สามสิบ นาทีเพื่อความปลอดภัยไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นใน time frame สามสิบ
เออ
นาทีอย่างที่พี่มาร์คบอกคือพอเราเห็น divergence ปุ๊บอะเรายังตัดสินใจทันนะ ไม่งั้นเราเจอแท่งแดงแท่งแดงที่มันไหลพรวดลงมาแบบนั้นมันถ้าดูเป็น time frame ใหญ่มันจะตัดสินใจไม่ทันอะ
คือคืออย่างที่บอกฮะว่าอันหนึ่งที่ที่เห็นอยู่ว่ามันมันเป็นลักษณะของการใช้สัญญาณในเรื่องนี้ตีความให้เหมาะกับคนที่เล่น นะครับถ้าบอกว่าเราจะบอกว่าเอาสัญญาณยืนยันต้องใช้สัญญาณกราฟที่เป็นรายวันหรือรายสัปดาห์อันนั้นจะเป็นการยืนยันแต่สิ่งที่คุณต้องจ่ายลงไปก็คือราคาหุ้นมันจะต้องเวลาขายจะขายถูกกว่าคนที่เล่นสัญญาณระยะสั้นเวลาซื้อคุณต้องซื้อได้แพงกว่าเพราะว่ามันต้องรอสัญญาณ confirm อันนี้ก็แบบว่าถ้าคุณชอบสไตล์แบบแบบอยู่นิ่งๆได้ด้วยก็ต้องใช้สัญญาณที่เป็นสเกลใหญ่ แต่ทันทีที่คุณเล่นสัญญาณที่บอกว่าเราอยู่นิ่งไม่ได้เราต้องเฝ้าหุ้นทั้งวันคุณเปลี่ยนสเกลให้สั้นลง พอเปลี่ยนสเกลสั้นลงคุณจะเดินเข้าห้องน้ำไม่ได้ละเพราะว่าในระหว่างเทรดบางครั้งเข้าห้องน้ำปุ๊บออกมาราคาคนละราคาละนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ของการเลือกว่า
อืม
อันไหนดีกว่ากันตอบไม่ได้เพราะว่าเอาชัวร์เอาช้าเอาชัวร์แล้วเอาสัญญาณที่ช้า ถ้าเอาไวนะครับเอาให้มันสัญญาณเกิดขึ้นเร็วต้องยาวสิ่งที่เกิดขึ้นคือความ error ของสัญญาณก็จะสูงกว่างั้นในเกณฑ์แบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราตีความเรื่อง divergence แล้วเราบอกว่าเราขายทั้งหมดแล้วเราเลิกเลยปรากฏว่าราคาหุ้นไหลมาเป็นหลุดเก้าบาทแล้วเด้งกลับคืนไปทันทีที่เป็นสิบเอ็ดบาทคนคนนั้นคงไม่กล้าซื้อต่อแล้วแหละแต่ว่าตามเกณฑ์ตามเกณฑ์ราคาคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณกลับไปที่ high เดิมได้คุณจะได้ new high ด้วยไง
อืมค่ะอันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนละกัน
อันนั้นต้องบอกเลือกอีก
นะคะ
เลือกให้ match กับตัวเองครับเลือกให้ match กับตัวเองนะครับ
อืมเพราะว่าพอพอพอลองปรับมาดูจริงๆ time frame สามสิบจะก็ไม่ได้ใช้นะคะพอดูสามสิบปุ๊บเราบอกเออถ้าเป็นเป็นสามสิบบางทีเราอาจจะตัดสินใจทันแต่บางทีเราเราก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะอย่างที่พี่มาบอกอะ
ที่ผมเคยเจอก็คือว่าปรับสเกลไปสามสิบนาที overbought line สามสิบนาทีที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายตู้มปุ๊บราคาวิ่งต่อไปไอ้ตัวเนี้ยวิ่งไปเกือบเกือบร้อยอ่ะ ใช่ไหมทันทีก็ขายก็ขายราคาตอนนี้วิ่งอ้าวทำไม overbought แล้วไม่ลงก็คำตอบว่า
เออ
overbought ไม่ทำให้ลงเนี่ยเพราะว่าอะไร overbought ในสัญญาณที่เป็น indicator ระยะสั้นมากอ่ะเป็นไปได้ว่ามันไม่มีแรงที่จะกดให้แรงๆลงไปแต่ถ้าเกิดตอนที่คุณขาย overbought ในดีกรีของกราฟรายวันนะครับก็คือที่เกินจากเจ็ดสิบและเกินจากแปดสิบบาทอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีเพราะอันเนี้ยปกติของเราดูกราฟของเซ็ตของตัวหุ้นปกตินะหุ้นที่เกิน ไอ เอส ไอ แปดสิบมักจะมีผลในเรื่องการที่ผันผวนละแล้วก็จะอ่อนตัวลงตามมาในเวลาถัดไปครับ
อืม อันนี้ดูจากเจ็ดสิบวิ่งปรูซขึ้นมาถึงเท่าไหร่อะ อาร์ เอส ไอ ใน time frame สามสิบ
สามสิบเกือบร้อยฮะ
เกือบเก้าสิบอะเกือบร้อยอืมเก้าสิบห้าเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็น ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นกราฟรายวันนะคุณจะได้แปดสิบกว่า
อืม
ครับแปดสิบแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดด้วยซ้ำไปงั้นแสดงว่า overbought เจ็ดสิบคุณจึงเสียราคาที่มันหายไปด้วย
ค่ะ
แปดสิบก็ยังไม่ลงกว่าเก้าสิบเป็นไปได้
<laughs> อันนั้นมันก็อาจจะแบบเออร้อนแรงสุดๆอ่ะจริงๆ ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ
ตอนนี้คำถามคือซื้อ
อืม น่าจะให้ช่วยดู แต่มันโอ้โหอันนี้มันก้ำกึ่งกับเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเนาะ
คือถ้าตีความในภาพใหญ่จะเห็นว่าภาพการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ภาพของการที่เป็นขาขึ้น ดังนั้นทันทีไม่เป็นขาขึ้นปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นที่ต่ำกว่าสิบวันเรามักจะไม่เลือกอยู่แล้วนะครับวันนี้ราคาหุ้นต่ำกว่า ก็แสดงว่าเกณฑ์ในการดูหุ้นตัวนี้ถ้าเกิดความว่าต่ำกว่าแล้วลงไปไหนนะครับมันจะมีราคาหุ้นที่ลงได้สองราคานะครับ เวลาผมดูมันจะใช้ตัวเลขที่ลึกกว่าเรียกไว้กับตรงไหนก่อนคือประมาณ สองจุดห้า นะครับก็คือถอยหลังประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เอ่อหรือราคาหุ้นถ้าเกิดว่าเอาแบบให้มันดีทันทีแบบไม่ต้องรอนานก็คือไม่หลุดสามบาทดังนั้นเกณฑ์ของราคาหุ้นตัวนี้ถ้าเกิดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสิบวันต้องบอกที่สามบาทหรือ สองจุดห้า ครับก็แสดงว่าราคาปัจจุบันแพงไปครับหรือสองก็ให้สัญญาณกลับมาเป็นบวกนะครับว่าเป็นบวกปุ๊บคุณก็ต้อง follow buy ในระดับราคาหุ้นเอาว่าตอนนี้ sideway อยู่ประมาณ สามจุดสี่ ต้อง follow สามจุดสี่ ขึ้นแล้วจะได้โอกาสขาย สามจุดหก หรือได้ new high ระหว่าง สามจุดแปด หรือ สี่ บาทเป็นราคาถัดไปครับ
อืมแต่จริงๆ ถ้าดูถ้าดูจากเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันในกราฟรายวันมันก็เล่นยากนะพี่มาเพราะพอมันหลุดปุ๊บอ่ะมันไหลลงมาเสร็จมันขึ้นไปเกี่ยวแต่ว่าคือระหว่างวันอ่ะขึ้นไปเกี่ยวสูงกว่าก็จริงแต่ปิดตลาดนี่ปิดต่ำกว่าทั้งนั้นเลย
อ่าอันนี้ผมให้ทิกแล้วกัน อันนี้คือข้อเสียของค่าเฉลี่ยสิบวันตอนที่ราคาหุ้น sideway
อืม
แปลว่าถ้าเกิดว่าทันทีที่มองเห็นเป็นการ sideway ปุ๊บให้ให้จับตัวเนี้ยให้เป็น trend line ใส่กรอบนั่นไปเลยนะครับกรอบก็คือเป็น price pattern นะครับก็คืออาจจะมองเป็น W หรือเป็นตัว M ก็ได้ตอนนี้มันมองเหมือนเหมือนเป็นตัว W ก็คือใส่กรอบให้มันวิ่ง
อืม
sideway ทะลุขึ้น follow buy ด้านบน สามจุดสี่ แต่ว่าเป็นสัญญาณซื้อทะลุลงสามบาทยี่สิบก็เป็นสัญญาณขาย อันนี้ก็จะทำให้การใช้เส้นค่าสิบวันถูกตัดออกแล้วก็ใส่ด้วย trend line เข้าไปซึ่ง trend line ในที่นี้คือ trend line ที่เป็น sideway นะในนี้ก็จะได้กรอบของราคาหุ้นที่ค่อนข้างชัดเจนกว่าเมื่อเทียบกับเรื่องค่าเฉลี่ยสิบวันอันนี้คือการตัด indicator ตัวหนึ่งแล้วใส่ indicator อีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปแทน
อืมก็ให้ให้เขาเลือกให้ชัดเจนไปก่อนไม่งั้นพออยู่ระหว่างอยู่ระหว่างเส้นอยู่ในกรอบมันก็มันจริงๆมันก็จะยากกำหนดยากนะคะ
อันนี้เป็นที่ที่เกิดไงว่าถ้าถ้าสมมติหุ้นที่เป็นเทรนจริงๆเนี่ยค่าเฉลี่ยสิบวันสบาย แต่ทันทีที่คุณรู้ว่าราคาหุ้นตัวนี้
อืม
sideway ก็ตัดเรื่องค่าเฉลี่ยสิบวันทิ้งไปเพราะว่าคุณจะต้องซื้อซื้อขายขายตลอดเวลาเพราะว่าตามเกณฑ์ของการเล่นเห็นเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นงั้นก็ตัดให้มันออกไปซะให้ออกจากชีวิตคือความความจับสนตัดมันออกไปแล้วก็ใส่ตัวที่มันเหมือนเหมือนตัวแทนที่เราเห็นภาพได้ชัดเจนอย่างกรณีนี้ถ้าคุณเห็นการขึ้นไป สามจุดสี่ มันก็คือตามสูตรเจาะ high อยู่แล้วก็คือไป new high แล้วก็มากกว่า สามจุดสี่ ถอยหลังมาก็คือ สามจุดสองถอยหลังก็เจาะ low ก็เป็น new low ภาพนี้มีสิทธิ์ที่เป็น new low ก็ทันทีหลุด สามจุดสอง ก็แปลว่าเลิกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะได้ภาพที่เราตัดเรื่องค่า ค่าเฉลี่ยสิบวันทิ้งแล้วใส่เรื่องของการ sideway เข้าไปแทนนะครับมันเราจะไม่สับสนวิธีเล่นเพียงแต่ว่าราคาจ่ายเราจ่ายเพื่อให้เห็นสัญญาณที่ confirm
อืมค่ะ ตัวสุดท้ายสเต็กรับได้ไหมคะ
มีคำถามข้อเดียวฮะรับแบบไหน รับสั้นรับยาวเพราะว่ามันมีความต่างกันเยอะมากนะครับ
<laughs>
คือคือเวลาเวลาผม
แอบเห็น แอบเห็นจากโครงสร้างแล้วก็จะหวั่นๆนิดหน่อยค่ะ
นั่นแหละฮะคือคือเวลาเราตอบลูกค้าเรามักจะมีคำพูดล้อเล่นกับลูกค้าหรือ marketing เองก็เหมือนกันว่าถามว่าแนวรับนะเอาจริงหรือเอาหลอก
<laughs> ต้องเอาจริงสิพี่
คือคือเราถาม ไม่ใช่เอาจริงมาบอกว่าตามโครงสร้างพอเราวิเคราะห์ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นราคาหุ้นต่ำกว่าสิบบาท
อืม
เพราะว่าทันทีที่คุณกดเส้น trend line ที่สามสิบห้าลงมาที่ประมาณใกล้ๆสามสิบเนี่ย trend line ยังกดหัวอยู่เพราะว่าก็คือทำ new high ไม่ได้จะทำ new low ก็แปลว่าท่านเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหุ้นไม่สามารถเปลี่ยนเทรนได้ราคาหุ้นที่ต่ำกว่าราคาสิบบาทที่เขาดีดเนี่ยจะต้องเป็นราคาหุ้นที่สามารถหลุดลงมาได้งั้นแปลว่าตอนนี้ถ้าให้มองแบบภาพที่ซ่อนอยู่ในใจแล้วอยากซื้อมากที่สุดก็คือราคาหุ้นที่ต่ำกว่าสิบ อันนี้คือมองแบบคนที่แบบ กราฟเพียวๆนะครับไม่มีพื้นฐานเกี่ยวข้องเลยพอถ้ามองพื้นฐานปุ๊บจะไม่เห็นราคานั้นแน่นอน นั่นก็คือแสดงว่าราคาที่ซ่อนในใจแล้วงั้นเวลาเราตอบว่าต่ำกว่าสิบเราก็จะถูกว่าทันทีว่าเอาอะไรมาตอบ
อืม
แต่ว่าเราวิเคราะห์จากโครงสร้างตอนนี้เอาว่าเราเอาแบบไม่จริงแล้วกันก็คือใช้กราฟรายวัน
<laughs>
สิ่งที่ห้ามเล่นไอ้สิ่งที่ห้ามห้ามหลุดเลยก็คือค่าเฉลี่ยสิบวันเพราะทันทีที่หลุดค่าเฉลี่ยสิบวันอันนั้นต้องแปลว่าเลิกงั้นกลัวว่าหุ้นตัวนี้จะ sideway คุณก็ใส่กรอบที่สิบห้ากับสิบหกเพราะว่าเขากำลังแกว่งในกรอบนี้ใช่ไหมฮะงั้นก็เป็นนี้ว่าแนวรับเท่าไหร่ก็คือรับสิบห้าอย่าหลุดนะ
อืม
คือยอมให้รั่วจากค่าเฉลี่ยสิบวันลงมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราเราคิดว่าการ sideway ของราคาหุ้นทำให้ค่าเฉลี่ยสิบวันมันมีความเพี้ยนก็กดให้ราคาหุ้นลงมาที่สิบห้าแล้วบอกว่าตัวเองว่ารับราคาหุ้นที่สูงกว่าสิบห้าคือไม่ได้หมายถึงรับที่สิบห้านะครับรับให้สูงกว่าสิบห้า
อืม
แล้วทันทีหลุดสิบห้าก็ให้เลิกซะนะครับอันนี้ก็คือใช้ราคาหุ้นที่สิบห้าหรือสูงกว่าเป็นแนวรับครับ
อืม เวลา sideway ก็ใส่กรอบให้มันไป
ใช่ครับ
จะได้เห็นจุดในการรับ แต่ก็ย้ำว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น มันเป็นลักษณะนี้ก็อาจจะต้องแบบเน้น trading อ่ะ คือไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะรับแล้วถือยาวขนาดไหน
เอ่อในเกณฑ์ของเราถ้าเราวิเคราะห์โครงสร้างไม่ได้เป็นขาขึ้นไม่มีการถือยาวครับเล่นเป็นเล่นเป็น short เล่นเป็น trade นะครับอย่างในกราฟรายรายที่เป็นรายสัปดาห์เนี่ยถ้าคุณกด trend line ลงมาก็คือให้เลิกก่อนถึง trend line เพราะเราเชื่อว่า trend line จะเป็นตัวกดลงไปให้เขาลงอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเป็นการเล่นแบบ day trade ก็คืออย่าให้หลุดค่าเฉลี่ยสิบวันวันไหนที่หลุดวันนั้นก็คือเลิกครับ
อืม พี่มาร์คจริงๆอ่ะขอขอถามเพิ่มนิดนึงจากตัวนี้นะคะ คือเราเห็นเราเห็น low ใน day แค่สิบสามแต่ทำไมพี่มาร์คถึงถึงคิดว่ามันจะลงได้ถึงสิบ สิบบาท
เออเราเอาโครงสร้างที่เป็นเป็นกราฟรายเอ่อเอารายเดือนเลยฮะใส่มันเข้าไปในเอ่อค่ากับตัวสเต็กเลย
รายเดือน
นะ
อ่าอ๋อ
แล้วเรา
คือถ้าเป็นรายเดือนปุ๊บเราจะเห็นสิบบาท
เพราะเพราะว่าบอกแล้วว่าสเกล อันนี้เป็นเป็นอีกอันอีกข้อหนึ่งนะคือเวลาเราจะใช้ตัวเลข Fibo สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องเห็นทั้งโครงสร้าง คืออย่าเอามาแค่ส่วนเดียวส่วนเมื่อกี้มันจะหายหายรายละเอียดไปเยอะมาก
อืม
นะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นส่วนที่ทำให้การการใช้ตัวเลขเพราะตัวเลข Fibo เนี่ยมันตัวเลขที่ fix
ค่ะ
แต่ว่ามัน fix ด้วย ratio อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่จะทำให้มันเปลี่ยนก็คือคุณเอา high กับ low ที่มันมีความไม่ไม่เหมือนกันใส่เข้าไปเนี่ยยังไงได้ตัวเลขสามสิบแปด หกสิบเอ็ดตัวเลขเพี้ยนกันอยู่แน่นอนงั้น
อืม
การวิเคราะห์แบบนี้ก็ทำให้ให้บอกว่าตัวเลข Fibo คุณต้องจับทั้ง high ทั้ง low มาใส่ให้ถูกก่อน แล้วถึงวิเคราะห์ตามภาพนั้นจะได้รายละเอียดที่ค่อนข้างใกล้เคียงคือไม่ได้บอกว่าเป๊ะนะแต่จะบอกว่าได้ใกล้ใกล้เคียงกว่าที่ควรจะเป็น
อืม ค่ะ ได้ค่ะพี่มาวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จริงนี่เลยได้เห็นตัวเลขสิบบาท เพราะตอนแรก เอ๊ะ ตัวเลขสิบบาทของพี่มามาจากกราฟตรงไหนนะคะ เวลาคุณผู้ชมฟังอยากให้คุณผู้ชมสงสัยไปด้วยนะว่า เอ๊ะ มันมาได้ยังไงตัวเลขนี้เราเวลาที่เราดูเองเราจะได้ดูแล้วเข้าใจ เพราะ พอเราเห็นตัวเลขคือตัวเลขแปดบาทเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่ ที่อยู่นอกเหนือ นอกเหนือจากสิ่งที่คิดยกเว้นจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรงนะ แต่เหลือบเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือดูกราฟ day ปุ๊บเห็น สิบสาม บาท คือถ้า สิบสามบาทห้าสิบ กับ สิบห้าบาทห้าสิบ ลองนึกในใจว่าลองเทียบ อาร์ อาร์ ดูมันก็แบบอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดูหวาดเสียวสักเท่าไหร่ แต่พอเป็น สิบ บาทปุ๊บ อาร์ อาร์ อาจจะไม่คุ้ม สำหรับการซื้อแล้วถือหรือว่าลุ้นกับข้างบนนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะมอง มองว่าจะไปขายที่ไหนอะ เพราะถ้าเกิดขึ้นไปขายแค่ สิบเจ็ด แล้วข้างล่างอยู่ สิบ บาทเงี้ย อาร์ อาร์ ไม่คุ้มนะคะ อ่ะ นี่เป็นตัวอย่างสัญญาณทางเทคนิค ใครที่รออยู่ที่อยากจะเรียนกับพี่มาร์ค รออีกแป๊บหนึ่ง รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะคะ มาดูกันต่อกับภาพรวมการลงทุน อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้อาจจะมีประเด็นเรื่องของการเมืองเข้ามาแย่ๆสักนิดนึงอ่ะ เลยทำ